สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนก็จะพาเพื่อนๆมาทานอาหารที่ร้าน Sato no Udon นะคะ ก็จะเป็นร้านอูด้งแล้วก็มีเมนูอาหารญี่ปุ่นที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ก็อยู่ที่เอ็มโพเรียมนะคะ ชั้นสี่นะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตรงร้านนะคะก็จะมีบาร์อยู่ตรงกลางร้านเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ บอกเลยนะคะว่าทางร้านมีเมนูที่หลากหลายประเภท แล้วก็เยอะมากจริงๆนะคะ คือเอาเป็นแบบว่าถ้าเพื่อนๆมาทานที่ร้านนี้ทุกวันก็คือไม่ซ้ำเมนูแน่นอนค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูที่แอนสั่งมาวันนี้นะคะ ก็คือแซลมอนย่างซีอิ๊วเซตนะคะ ก็จะมีผักดอง มีไข่ต้ม แล้วก็มีซุปมิโซะนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่ามาด้วยนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเมนูข้าวหน้าเนงิโทโร่อิคุระนะคะ บอกเลยนะคะว่าเมนูนี้อร่อยมากจริงๆค่ะ เนื้อปลานี่หวานนุ่มเด้งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติอาหารที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่ารสชาติอาหารของที่นี่ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ให้เยอะมากๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าอิ่มคุ้มราคาแน่นอนค่ะ
It's my first night out with you. Treat me right and buy me shoes.
ทานข้าวเสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้งกันต่อเลยค่ะ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love.
เพื่อนๆ วันนี้นะคะ แอนจะพาเพื่อนๆมานั่งแท็กซี่แคปนะคะ โดยมีต้นแบบมาจากลอนดอนแท็กซี่นะคะ เราสามารถเรียกแท็กซี่แคปได้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ภายในรถแท็กซี่แก๊ปนะคะ ก็กว้างขวางมากเลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ที่นั่งเลยนะคะ มีการแยกส่วนคนขับรถและห้องโดยสารโดยใช้ฉากใสกั้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีระบบแอร์แยกส่วนด้วยนะคะ ใช้ระบบอินเตอร์คอมในการสื่อสารนะคะ กับพนักงานขับรถได้เลยค่ะ ผู้โดยสารนะคะสามารถปรับอุณหภูมิเองได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี และ Wi-Fi ให้บริการด้วยนะคะ เจ๋งจริงๆเลยนะคะ ใครเน็ตหมดนี่สะดวกมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีปุ่ม เอส โอ เอส นะคะ ในกรณีฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็ระบบ จี พี เอส นะคะ ไว้ดูเส้นทางตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาเราเดินทางนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ภายในรถก็ยังมีกล้องบันทึกภาพทั้งด้านหน้าและด้านหลังตลอดเวลาเลยนะคะ แท้แดน เราจะมา unbox น้องกระเป๋าหลุยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะ อันนี้แอนขอใบเสร็จตัวก๊อปปี้มานะคะ เขาก็จะใส่ซองเหมือนซองจดหมายให้เรานะคะ รอบนี้นะคะ แอนให้เขาผูกริบบิ้นมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ ซื้อมาสองกล่องก็คือไม่ได้ริบบิ้นเลยนะคะ รู้สึกไม่คุ้มค่านะคะ ไปรอบนี้ก็เลยจัดให้เขาผูกริบบิ้นมาให้เลยนะคะ เพราะว่าริบบิ้นนี่นะคะ เราก็สามารถเอาไปขายได้ แล้วเราก็สามารถเอามาผูกเป็นโบผูกผมตามแบบที่เขาเขาฮิตกันน่ะเนาะแอนก็จะเปิดยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามือนึงก็ต้องถือกล้องถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็มือนึงก็ต้องเปิดนะคะ ก็เลยอาจจะดู เอ่อ ไม่ smooth เท่าไหร่นะคะ ในการเปิดนะคะ กระเป๋าตังรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีชื่อเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นเคียมองนะคะ ไม่รู้ว่าแอนออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะกระเป๋าตังรุ่นนี้นะคะ ตรงตะขอซิปของเขานะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีเหมือนกันนะคะ ส่วนที่แอนซื้อมานะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้มหน่อยนะคะ ไม่มั่นใจว่าเรียกว่าสีอะไรนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตะขอซิปนะคะ ก็คือสีชมพูเข้มเช่นเดียวกันนะคะ ข้างในก็จะมีกระดาษ คือกระดาษอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ ที่เขาให้มาเกือบทุกใบของกระเป๋าหลุยเลยนะคะ ก็จะมีกระดาษตัวนี้อยู่ด้วยนะคะแอนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย